ออกจากโลกออกจากการยื้อแย่งแข่งขัน นะ เปรียบเสมือนที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบ้วนก้อนเขละ นะทรัพย์ยศสรรเสริญต่างๆพระองค์ทรงบ้วนทิ้งแล้ว ผู้ที่ยังเขาอยู่ก็ยื้อแย่งแข่งขันกันเหมือนกับหมู่หนอนชอนไช อยู่ในของปฏิกูล นะ แต่คนที่เห็นตรงตามพระพุทธเจ้าก็ มันจะมีอะไร เลิศเลอประเสริฐยิ่งกว่าธรรมอีกแล้ว เมื่อเราเห็นตรงตามพระพุทธเจ้านะการเรียนรู้ในการขจัดความทุกข์ที่มันคล้องอยู่ในเรื่องต่างๆนั้น เราก็จะเห็นโทษมันชัด เราก็ค่อยๆวางเรื่องราวเหล่านั้นออก เพราะเราควบคุมไม่ได้ นะ แม้แต่คนที่เขาเก่งกว่าเราก็ควบคุมไม่ได้ แม้แต่คนที่มีตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ วาสนาบารมี ก็ควบคุมความจริงไม่ได้ นะ เพราะความจริงเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย นะเมื่อเราเห็นความจริงเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ คลายความสำคัญในความเห็นของตัวเองออก เราแค่เรียนรู้ในการยอมรับ นะแต่ที่เราเรียนรู้ได้ชัดคือเราจะไม่เป็นโทษให้คนอื่น คือเราจะเริ่มมารักษาตัวเอง เราจะไม่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ให้ผู้อื่น เราจะไม่เป็นโทษไปเบียดเบียนผู้อื่น นะด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีมันจะเริ่มมาเริ่มที่ตัวเอง เราจะเลิกไปคาดหวังจากคนอื่น นะเราจะหันกลับมารักษาตัวเองแล้วทีนี้